แทนแทนกำลังรอคลิปพี่หมออยู่ใช่ไหมคะ วันนี้พี่หมอน้ำหวานจะมาเปิดไพ่เกี่ยวกับเรื่องความรักให้กับคุณตั้งจิตอธิษฐานและนึกถึงหน้าแฟนไว้ณตอนนี้ วันนี้วันที่คุณเห็นคลิปนี่จะเป็นดวงของคุณนะคะ ความรักของคุณในครั้งนี้เป็นเช่นไรนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะคะ 1ว้าวขึ้นไพ่ Lover ค่ะ แปลว่าแฟนคุณรักคุณจริงใจชัดเจนต้องการเดินหน้านะคะ ถ้าตอนนี้อยู่ห่างกันแปลว่าเขากำลังคิดถึงคุณมากๆ อยากติดต่ออยากพูดคุยหรือมีปัญหากันเขาอยากง้อคุณนะคะ มาดูใบที่ 2 ค่ะสำหรับพลังงานไพ่ใบที่ 2 บอกว่าว้าว Eight of the Wands นะคะไพ่8ไม้เท้าสำหรับใครที่เพิ่งคบหาดูใจกันบอกเลยว่าความสัมพันธ์มีโอกาสเดินหน้าขยับขยายอย่างแน่นอนมีโอกาสชัดเจน มีโอกาสถึงขั้นมั่นหมายตกลงแต่งงานกันเลยทีเดียวนะคะ มาดูใบสุดท้ายใบที่ 3 ค่ะ ใบที่ 3 บอกว่า ว้าวเขาจะเป็นคนที่ดูแลและ support คุณเรื่องเงินด้วยไพ่ความสำเร็จเรื่องการเงินเข้ามา ไม่ใช่แค่ได้ความรักอย่างเดียวได้การเงินได้การดูแลที่ดีสำหรับคนรักคนนี้ด้วยนะคะ ใครชอบคำทำนายนี้พลังงานของไพ่ชุดนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนะคะ และหลังจากนี้ไปขอให้คำทำนายในไพ่ชุดนี้ส่งผลถึงคุณ และมีเรื่องดีๆเข้ามาสำหรับคุณค่ะสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนนะคะ และเดี๋ยวเจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้า